ใส่เดี่ยวได้ CC ดี ต้อง Gradiatrix ธาตุลมนะครับ ตอนนี้ช่องของเราเนี่ยยังมีผู้ชมที่ยังไม่ได้กด Subscribe อยู่ถึง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว อย่าลืมกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลและคอนเทนต์ดีๆนะครับ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะฮะยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs Summoners Cast นะครับ ก็ Monster Review แรกของปี สองพันยี่สิบสี่ นะฮะอ่าก็หลังจากที่เราทำซีรีส์ของผู้เล่นใหม่ไปแล้ว เดี๋ยวเราจะกลับมาทำพวก Monster Review กันบ้างนะครับ ก็ตัวนี้อ่าจริงๆแล้วมีการเล่นใน stream ไปแล้วส่วนหนึ่งนะครับผมอ่าเพื่อนๆก็สามารถที่จะกดติดตาม แล้วก็รับชม stream ย้อนหลังไปได้สำหรับ Gradiatrix ที่เราเอาไปลองเล่นใน World Arena กันนะครับ เอาละอ่าแต่เดี๋ยววันนี้เราจะเอามาทำรีวิวให้ดูอีกทีนึงนะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นแบบรีวิวในวงกว้างเลยนะครับ ว่ามันทำอะไรได้ได้บ้างสำหรับเจ้าตัว Cassandra ธาตุลม หรือว่าถ้าเป็นอ่า monster ที่เป็นของ Summoners War Original ก็คือ Gradiatrix ธาตุลมนั่นเองนะครับ นี่เจ้าตัว Gradiatrix อ่า Gradiatrix ธาตุลมหรือ Eleni นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็มีความสามารถที่น่าสนใจถึง สอง อย่าง เป็นตัวที่สามารถทำ damage เดี่ยวได้ แล้วก็สามารถที่จะทำ ซี ซี ได้ด้วยนะทำให้ตัวนี้นี่ถือว่าน่ารักและเซ็กซี่มากทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ความสามารถพื้นฐานของน้องกันนะ เป็น monster สาย Attack นะครับ เอช พี อยู่ที่ เก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับ ก็ตามสาย เอช พี ค่อนข้างต่ำนะครับ Attack แปดร้อยหกสิบเจ็ด ก็ Attack สูงนะครับผม แต่ถ้าเราเทียบกันในความสามารถของ Gradiatrix ที่ตัวที่เป็น Attack Status เนี่ย ก็ถือได้ว่าธาตุลมเนี่ย ก็จะเป็นตัวที่รองลงมาจากมืดธาตุ ตัว Cassandra ธาตุมืด แล้วก็ตัว Cassandra ธาตุไฟนั่นเองนะครับ ก็จะต่างกันเล็กน้อยอ่าต่างกันเล็กน้อยนะ นี่ฮะ เดี๋ยวเรามาดูเทียบกันนะ เนี่ย Gradiatrix ธาตุไฟก็จะ แปดร้อยเจ็ดสิบแปด ใช่ไหมอ่า ถ้าเป็นแบบธาตุมืดก็จะเป็น แปดร้อยแปดสิบเก้า นะครับ ธาตุลมก็ แปดร้อยหกสิบเจ็ด นิดนึง ตรงนี้ด้วยความที่ตัว Attack มันต่างกันประมาณสัก ยี่สิบ กว่าๆเนี่ย มันก็ส่งผล หน่อยนึง อ่าสำหรับท่าที่สองนะฮะ Strike of Fighter นั่นแหละนะ ท่านี้ก็เป็นท่าที่เอาไว้ทำ damage เดี่ยวนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูที่ที่ skill กันนะ อ่าสำหรับ skill นะครับผมของเจ้าตัว Gradiatrix นะครับผมอ่าท่าที่สองนะ Hero Strike นะโจมตีศัตรูนะครับผมแล้วก็อ่าทำการตีทะลุ def นะแล้วก็ damage เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ตามจำนวน buff ที่อยู่บนหัวนะครับแล้วก็สามารถที่จะลด skill cooldown ของท่านี้ได้ลงหนึ่ง turn ถ้าเกิดว่าอ่าปิดศัตรูได้หรือว่าเก็บศัตรูได้นั่นเองนะครับก็ท่านี้ cooldown จะอยู่ที่สาม turn นะอัพเต็มนั้นนั่นหมายถึงว่ามันสามารถที่จะใช้แบบ turn เว้น turn ได้ถ้าเกิดว่าเก็บศัตรูได้นะครับซึ่งถือว่าดีอยู่นะตัวนี้ใช้กับพวกตัวที่รี cooldown skill ได้ค่อนข้างดีด้วยนะครับก็คือถ้าเกิดสมมติแทงตัวหนึ่งตายไปเสร็จแล้ว เพื่อนที่อยู่ในทีมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัว เจ้าตัว องเมียวธาตุน้ำอย่างนี้นะครับก็ลด cooldown ปุ๊บเนี่ยใน turn ต่อไปเจ้าตัวนี้ก็พร้อมจะกระโดดแทงต่อได้เลยนะครับก็เป็นท่าที่ตีทะลุ def อย่างรุนแรงนะครับ base attack ก็ถือว่าสวยทีเดียวนะอ่ะอีกท่าหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ Wrath of Ares นะท่านี้เป็นการโจมตีศัตรูทั้งหมดนะครับแล้วก็ทุกๆครั้งเนี่ยที่โจมตีเนี่ยก็จะมีคุณสมบัติที่ได้เปรียบธาตุนะอันนี้คือแบบว่ามันตีธาตุไหนก็ตามใส่เดี่ยวได้หมดนะครับตีธาตุฟงธาตุไฟหรือธาตุอะไรก็แล้วแต่นะครับก็อาจจะได้รับความได้เปรียบธาตุนะครับแล้วก็ ศัตรูก็จะทำการลด attack bar ของศัตรูทั้งหมดด้วยนะครับที่โดนท่านี้นะนะครับแล้วก็ทำให้ติดตีวืดหรือว่าตัว debuff glancing hit ในสอง turn ด้วยนะครับหนึ่ง turn นะครับอ่าซึ่งท่านี้ก็ cooldown พออัพเต็ม cooldown อยู่ที่สี่ turn นะครับแล้วก็ทำ damage ได้ถือว่าพอใช้ได้ทีเดียวนะท่าหนึ่งอันนี้Bull Rush นะครับโจมตีศัตรูนะครับแล้วก็มีโอกาสในการลด attack bar สามสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าอัพเต็มเนี่ย activation rate บวกเข้าไปอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับก็ถือว่าโอกาสในการลด attack bar ค่อนข้างเยอะ leader skill เป็น crit rate นะครับเพิ่ม crit rate ให้กับเพื่อนทุกคนในทีม ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ทุกที่ทุกเวลานะนะครับผมอ่าซึ่งอันนี้ก็อ่าเป็นตัวที่แบบทำ ซี ซี ได้ทำ damage เดี่ยวได้เป็นตัวที่เหมาะกับการเล่น arena หรือว่าจะลงหอได้นะเพราะว่าความสามารถในการเล่นหอเนี่ยการลด attack bar ก็ถือว่ามีผลช่วยเยอะ แล้วก็ตัวนี้ตัว skill Wrath of Ares ตรงนี้ก็เป็น skill สำคัญด้วยนะครับในการที่จะ ลด attack bar ของฝั่งศัตรูแล้วก็อันเนี้ยใน arena เนี่ยท่านี้เป็นท่าสำคัญอีกท่าหนึ่งที่ทำให้ศัตรูตายอย่างรวดเร็วนะครับ อ่าก็ rune ที่ใช้นะอันนี้คือแบบว่าเป็น rune ที่ไม่ได้ถือว่าไม่ได้โหดเหี้ยมมากนักนะครับผมก็สมัยนี้ถ้าฟาร์มเรื่อยๆก็น่าจะเก็บตรงนี้ได้นะก็ตัว Artifact นะครับก็เน้นอ่าถ้าเกิดว่าตัว Accuracy เนี่ยของ พี วี อี เนี่ย Accuracy อาจจะไม่ต้องเยอะมากก็ได้นะครับสักแบบ ห้าสิบ สักอะไรอย่างเงี้ยพอพอเล่นได้แล้วนะอ่าก็เดี๋ยวเรามาดูที่ตัว skill ที่สำคัญก็น่าจะเป็นตัว Crit Damage อันนี้ก็คือถ้าใช้ใน Arena นะครับก็ค่อนข้างจะสำคัญมากในสำหรับเจ้าตัวนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูเจ้าตัว Artifact เต็มๆกับ rune เต็มๆกันใน World Arena อีกทีหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าทำบทบาทได้ค่อนข้างดีทีเดียวอ่าเดี๋ยวเราลองเอาไปเล่นใน Arena กันนะครับเนี่ยตัวนี้มันก็จะเป็นตัวปิดเดี่ยวได้ด้วยค่อนข้างโอเคเลยนะ เนี่ยนะครับเดี๋ยวเราลองเอามา test กันนะนะลองเล่นแบบไต่ rank กันดูก็ได้นะฮะนี่เดี๋ยวเราเอามังกรมืดของเราออกไป อ่าเดี๋ยวเรามาลอง test แคสซันดราลมใน World อ่าใน Arena กันนะครับ เนี่ยปุ๊บมันก็จะเป็นตัวที่อ่าเราสามารถที่จะให้ออกตามตัว speed ได้ในทีมนะเนี่ยปุ๊บ อ่าพกทีหนึ่งนะครับ เพิ่ม cooldown skill หน่อย <laughs> อ้าวโดนโดน Fairy King ระเบิดใส่ก่อน ปัง เกือบตายนะ <laughs> เกือบม้อย อ่ะเรามาดูนะครับ Wrath of Ares นะท่านี้ก็ skill test นะครับ เป็นการลด Attack Bar ศัตรูทั้งหมดนะ แล้วก็ได้เปรียบธาตุทุกครั้งนะครับ นี่ อันนี้ก็ทำเป็นแบบรุน แบบที่แบบง่ายๆ อ่า ยังไม่ได้แบบรุนแรงมากนะครับ นี่ตึ๊บ นี่ก็เป็นตัวที่แบบเห็นไหม Wrath of Ares ก็ทำงานได้ค่อนข้างดีนะครับ ก็คือทำให้ฝั่งศัตรูเนี่ย Attack Bar ลดไปหมดเลยอะไรเงี้ย อันนี้ก็สามารถเล่นกับ rune stun ได้ด้วยเพราะการลด Attack Bar แล้วก็ พร้อมกับ stun อย่างเงี้ยมันก็ถือว่าส่งผลกับเกมเยอะด้วยนะครับ มาปุ๊บ นี่เดี๋ยวลองดูกับทีมนี้ดูบ้างนะ อ่าเกราะแตกใช่ไหม นี่ครับ แล้วเราได้ buff ดาบด้วยนะอ่ายิงท่าสองของ Fairy King ก่อนนะครับ เป็นการโปรยไปก่อนแล้วก็นี่ครับ ยิงท่าสาม Wrath of Ares นะ นี่แชปปึ้ม เนี่ยทำ damage ได้ด้วยลด attack bar ได้ด้วยนะ ก็ถือว่าไม่แย่ทีเดียวนะครับสำหรับอ่าเจ้าตัวนี้อ่าท่าสอง Hero Strike นะครับ กระโดดแทงปึ้มตายเลยเห็นไหมมันทำ damage เดี่ยวได้ทำ ซี ซี ได้ก็ถือว่าอ่าอยู่ในตำแหน่งของทีมที่น่าสนใจมากทีเดียวนะครับ เอาละเดี๋ยวเราลองไปขึ้นหอกันดูบ้างในหอก็ถือว่าใช้ดีนะอ่าในในในหอก็เป็นตัวที่แบบว่ามันสามารถที่จะอ่าลดตัว attack bar ได้ด้วยใช่ไหมอ่าพอมันลด attack bar แล้วเนี่ยฝั่งศัตรูก็จะขยับค่อนข้างจะลำบากนะครับ เดี๋ยวเราลองไปแบบอ่าซัดชั้นบอสดูไหมเอาไปใส่แทนตำแหน่งของ Fairy King ดูนะครับ เดี๋ยวมาลองดูว่าเป็นยังไงกันนะ อ่าเดี๋ยวเรามาลองทดสอบแคสซันดราลมนะครับผมในหอ hard ชั้นหนึ่งร้อยกันนะ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่เอาไว้พอจะเล่นในหอได้นะ ถ้าเกิดเพื่อนๆได้ได้มานะครับ มันก็จะมีความสามารถในการลด attack bar อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบมันก็สามารถที่จะแทนจะพวกแบบมังกรน้ำอะไรพวกพวกนี้ได้ในส่วนหนึ่งต้องต้องบอกว่าส่วนหนึ่งนะครับ ไม่ไม่ได้ทั้งทั้งหมดนะฮะ เนี่ยก็ ตึ๊บเดี๋ยวลองมาดูซิว่าด้วย stat นี้นะ Wrath of Ares อย่างเงี้ย อ่านี่ก็เป็นท่าที่เอาไว้ลด attack bar ใช่ไหมครับ ก็ถือว่าได้ผลดีใช่ไหม แล้วก็กระโดดแทงท่าสองได้ด้วยอะไรเงี้ย มันก็ทำ damage ได้ด้วย ก็คือว่ามันจะเป็นกึ่งๆ ระหว่างแบบอ่ะซ้ายกับขวาได้ไหม <laughs> ซ้ายก็คือมังมังมังกรน้ำในมุมของการทำ ซี ซี ลด attack bar ได้ใช่ไหมแล้วก็ทำ damage แบบเดี่ยวที่ที่ทะลุ def ได้อยู่อะไรเงี้ยนะครับ ก็ถือว่าช่วยทีมในตัวทำ damage ในการลงหอได้ในระดับหนึ่งนะครับ ต้องบอกว่าในระดับหนึ่งนะ <laughs> มาจึ๊บโอเคเห็นไหมก็ทำ damage ลด attack bar ตัดจังหวะได้การลด attack bar เนี่ยจำเป็นต้องใช้ในหอมากๆเลยนะครับ เนี่ยก็เดี๋ยวเรามาดูซิว่าแบบไอ้การแทงการทำอะไรอย่างเงี้ยมันได้ผลดีไหมนะครับ เนี่ยปุ๊บแหมนี่ท่าสามได้ไหมอ่ะ attack bar เต็มใช่ไหมแล้วกดอีกทีนึงปึ้งเห็นไหมลด attack bar ได้นะครับลด attack bar ได้ อ่าก็ถือว่าช่วยตัดจังหวะทำอะไรได้ดีระดับหนึ่งแล้วก็คอยกระโดดแทงปงปังปงปังได้เรื่อยแต่ว่าต้องระวังเรื่องการแทงท่าไฟนะเพราะว่าธาตุไฟเนี่ยมันก็เสียเปรียบธาตุในธาตุที่สองนะครับ อ่าเดี๋ยวเราลองมาดูใน World Arena กันบ้างนะสำหรับตัวนี้นะครับผมก็ถือว่าน่าสนใจทีเดียวนะสำหรับเจ้าตัวแคสซันดราลมนะครับอันนี้ใน World Arena เนี่ยผมลองทำออกมาเป็นรูปแบบของ Swift นะจริงๆก่อนหน้านี้มีแบบ stun ด้วยเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ของ stream ไว้ข้างล่างสำหรับเพื่อนๆที่อยากเห็นว่ามันทำงานยังไงนะครับแต่ว่าอันนี้คือทำเป็น Swift เพราะว่าเราสามารถเพิ่ม damage ได้ดีในระดับหนึ่งแล้วก็ด้วยความที่ Artifact ผมมันยังไม่ได้เต็มพิกัดสำหรับตัวนี้ก็เลยต้องทำ damage เพิ่มเข้าไปนะครับอ่าก็ stat สำคัญของใน World Arena นะแน่นอนเลยนะครับ Attack นะค่อนข้างเยอะนะผมว่าแบบถ้าเกิดว่าเป็นอ่า damage บวกขึ้นไปมากกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย อย่างเงี้ยอันนี้ถึงจะแทงแล้วค่อนข้างจะเห็นผลนะครับ crit rate หนึ่งร้อย ได้ก็จะยิ่งดีแต่อันนี้ทำได้ไม่ถึงนะครับ speed ตามหลังเนี่ยอันนี้ขึ้นกับทีมที่เพื่อนๆใช้เลยนะถ้ามีตัวเร่งอะไรอย่างเงี้ยการเรียง speed ก็ขึ้นกับอ่าในแต่ละระดับ ในแต่ละระระดับของคู่ต่อสู้ แล้วก็ขึ้นอยู่กับทีมที่ใช้นะ ถ้ามีตัวเร่งอย่างเงี้ยแล้วทั้งทีมเนี่ย speed แบบตกแบบร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบอันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่ใช้งานได้พอสมควรนะครับ ก็ออกหลังตัวตัวลบได้ก็จะดีนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีตัวเร่งที่แบบว่าเพิ่ม attack buff อ่าแล้วก็เพิ่ม attack bar อย่างเงี้ยอย่างเช่นพวกจินน้ำพวกอะไรเงี้ยอ่าแม่มดน้ำอย่างเงี้ยก็ถือว่าเล่นได้นะครับอ่าแต่ว่าต้องออกทีหลังตัวพวกนี้นะอ่าแล้วก็ก็คือว่าเป็นมีตัวเร่งใช่ไหมมีตัวลบใช่ไหมอ่าก็ออกหลังตัวตัวลบได้ก็จะยิ่งดี เพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันก็จะไปทำ ซี ซี ได้อ่าเจาะได้อะไรแบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูในตัว World Arena Replay กันนะครับอ่ะปึ๊บนี่เป็น Swift นะอ่ะก็ถ้าตัว Artifact อ่า skill สองค่อนข้างจำเป็นนะครับอ่ะเดี๋ยวลองมาดูกัน นี่ฮะเนี่ยอันนี้คือสู้กับธาตุไฟสองตัวเลยนะ อันนี้เราได้ก่อนนะครับ แล้วก็ลบอ่าอันนี้คือเร่งใช่ไหมเร่งลบอ่าตัวเร่งอาจจะเป็นจินน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเร่งใช่ไหมอ่าอันนี้แคแคแคสซันดรามาก่อน แคสซันดรามาก่อนนะครับ มาเผื่อไว้นะอ่าเร่งอ่าลบนี่นะฮะดูนะ Wrath of Ares เห็นไหมปึ๊บนี่เรียกได้ว่าทำ damage ได้ด้วยเพราะว่ามันได้ตัว Elemental Advantage ด้วยนะครับเนี่ยกระโดดแทงโป้งๆไปเรื่อยๆนะครับแต่แคสซันดรากันเนี่ย <laughs> สองพี่น้องกระโดดช่วยกันแทงนะตรงตังปงปังสองคนเลยนะครับอ่าก็ถือว่าสนุกมากพอสมควรนะอ่าอันต่อไปนะ เดี๋ยวเรามาลองดูเกมนี้กันนะครับ ก็เอาไว้ทำ ซี ซี ได้ได้ไหมอ่าเอาไว้ทำ ซี ซี ได้เอาไว้แบบไอ้แก้เอฟเฟกของเกมได้เกมนี้จริงๆอาจจะไม่ค่อยเหมาะนิดนึงเพราะว่าเราไปเจอแจ็คสันด้วยนะครับ แต่ด้วยความอยากเล่นนะนะเรา <laughs> อ่ะเอาใส่เข้ามา อันนี้เราอยู่ในแนวของทีมตั้งรับนะ แล้วก็เรียกได้ว่ามี อาร์ เอ็น จี ช่วยระดับหนึ่งนะครับ เนี่ยปุ๊บอ่ามาแปลงร่างนะ อันนี้คือแบบว่าอ่าติดพวกเลสพวกอะไรค่อนข้างเยอะนะครับ เนี่ยก็ถือว่าเนี่ยปุ๊บเรียบร้อยอ่าแล้วก็ลด attack bar นะครับเนี่ย Wrath of Ares นะ จริงๆก็คือ reset ต้องการจะ reset Vampire ไฟนั่นแหละ แต่ว่ามันก็เร่ง attack bar กลับขึ้นมา เพราะลืมว่ามีมีแจ็คสันด้วยนะครับอ่า ซี ซี นะครับ เกมนี้ก็ใช้ทำ ซี ซี ได้อ่าเจาะได้อะไรอย่างนี้นะ ก็นี่ครับเป็นรีวิวของเจ้าตัวแคสซันดราลมนะครับผมหรือว่าเจ้าตัว Gradiatrix ธาตุลมนั่นเองนะฮะก็คิดว่ารีวิวนี้น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะแล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆใช้เจ้าตัวแคสซันดราลมในทีมแบบไหน บอกผมในคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะครับเราเจอกันในวิดีโอหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย